สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆกับละอองนะคะ วันนี้นะคะละอองจะมาสอนเพื่อนๆใช้คำบุพบทสามตัวนี้นะคะ A de แล้วก็ en นะคะ ซึ่งสามตัวนี้ก็บางที่อาจจะมีการสับสนในการใช้นิดนึงนะคะ วันนี้ละอองจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันมาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกการใช้คำบุพบท A นะคะคำบุพบท A จะใช้ในการบอกจุดหมายปลายทางนะคะ หรือ destino นะคะ ว่าเราจะไปไหนนะคะ อย่างเช่นว่า a casa นะคะ a supermercado ไปตลาดแบบนี้นะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะ mañana นะคะ mañana พรุ่งนี้ voy a tu casa นะคะ a ตัวนี้นะคะ ก็บอกว่าฉันจะไปไหน ฉันจะไปบ้านของเธอนั่นเองนะคะ บอกจุดหมายปลายทาง หรือบอกเวลานะคะ อย่างเช่นนะคะ la la clase empieza a las nueve นะคะ a las nueve ละอองเคยสอนอ่าอ่าเคยทำวิดีโอการบอกเวลาไว้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็กลับไปดูวิดีโอที่ลองสอนได้นะคะ จะมีคำว่า a นะคะ ในการบอกเวลานะคะ a las nueve a las dos แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นอบอกว่ามันเป็นกรรมตรงนะคะ กรรมตรงที่เป็นคนนะคะ อย่างเช่นว่า he visto นะคะ he visto มาจากคำว่า ver ใช่ไหมคะ ver แต่ว่าเป็นอ่าเป็น tense นะคะ เป็นเป็นการเวลาในอดีตที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ฉันเห็น ฉันเห็นนะคะ เห็นใครคะ เห็นใครเป็นเป็นกรรมนะคะ a María นะคะ ก็จะใช้คำ a María นะคะ ฉันเห็นมาเรีย en el supermercado supermercado ก็คือตลาดนะคะ ตลาดซูเปอร์นะคะ ตลาดที่เป็นร้าน เป็นร้านขายนะคะ แล้วก็ใช้บอกกรรมกรรมรองด้วยนะคะ complemento directo indirecto นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ le le นะคะ ตัวนี้เป็นกรรมนะคะ has comprado has comprado เธอซื้อ อันนี้ <laughs> อันนี้มันเขียนผิด comprado has comprado เธอซื้อ los zapatos นะคะ รองเท้า a นะคะ ให้ ให้ ให้ใครคะ a la niña นะคะ a la niña ให้ ให้ผู้ ให้เด็ก ให้เด็กผู้หญิงนะคะ zapatos นะคะ zapatos นี่จะเป็นกรรม กรรมตรงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าถูกซื้อนะคะ ถ้า niña ก็จะเป็น อ่า กรรมรองนะคะ ซึ่งกรรมรองตัวนี้จะมาอยู่ตรงหน้านี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะการใช้คำบุพบท de de นะคะ de นี่ก็เราอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะคะในการใช้คำถาม de quién แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นการแสดง possession possession หมายถึงความเป็นเจ้าของนะคะ อย่างเช่นของ อันนี้แปลว่าของใช่ไหมของใคร คือ este coche อันนี้อ่าเป็น อันนี้เป็นเป็นเนาะของอ่ะ el coche หมายถึงรถใช่ไหมคะ รถยนต์ รถยนต์คันนี้นะคะ คันนี้แปลว่าเป็นคันนี้นะคะ este คันนี้ คันนี้เป็นของใครนะคะ ก็จะใช้คำว่า de de quién นะคะ de quién เป็นของใคร หรือใช้บอก material นะคะ material ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำมาจากอะไรนั่นเองนะคะ ว่าทำมาจากอะไรเป็นชนิดไหนนะคะ อย่างเช่น a mí นะคะ a mí a mí a mí me gusta นะคะ me gusta el el helado de fresa helado แปลว่าไอศครีมนะคะ de de fresa de fresa รสสตรอเบอรี่นะคะที่จะทำมาจากสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้ me gusta อันนี้เราก็เคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าในภาษาไทยเราจะว่าชอบกริยานี้จะแปลว่าชอบใช่ไหมคะ แต่ในภาษาสเปนมันคือมันจะแปลว่าทำให้ชอบนะคะทำให้เราชอบนะคะเอไอศครีมตัวเนี้ยนะคะไอศครีมตัวเนี้ยทำให้ฉันชอบนะคะ ดังนั้นจึงมี a ตัวนี้ขึ้นแสดงความแสดงเป็นกรรมกรรมอยู่ตรงนี้นะคะ a mí a mí ทำให้ฉันชอบ me gusta el helado de fresa นะคะ ต่อมานะคะแสดง en origen en el tiempo y en espacio origen ก็คือจุดกำเนิดนะคะ tiempo ก็คือเวลา แล้วก็ espacio ก็คืออ่าคือสถานที่นะคะ อย่างเช่นว่า el tren นะคะ el tren viene de นะคะ มาจากไหนนะคะ origen origen มาจากไหนนะคะ el tren ก็คือรถอ่ารถไฟใช่ไหมคะ viene คือมาจากมาจาก viene de viene de Londres มาจากอ่าเมืองลอนเดรสนะอ่าลอนดอนนะคะ El tren que viene de de Londres llega a las tres นะคะ รถไฟที่มาจากเมืองอที่มาจากกรุงลอนดอนนะคะ จะมาถึงประมาณบ่ายสามโมงนะคะบ่ายสามโมงเออหรือว่าตัวอย่างนี้นะคะ trabajo trabajo de de โอ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปเป็นมา de trabajo de ocho de la mañana นะคะ de ocho เริ่มตั้งแต่นะคะ เริ่มตั้งแต่ ocho de la mañana นะคะ Hasta นะคะ a ocho de la tarde นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่ ocho นะคะ ตั้งแต่อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรแปดโมงเช้านะคะ de la mañana ก็คือแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ แล้วแล้ว de ตัวนี้นะคะ ก็เป็นการบอกช่วงเวลาด้วยนะคะ ใช้บอกช่วงเวลาว่าเป็นช่วงเวลาไหน de la mañana o de la tarde ด้วยนะคะ เออ de la tarde ก็คือช่วงเวลาบ่าย de la mañana ก็คือช่วงเช้านะคะ หรือบอกลักษณะ <coughs> modo <coughs> ขอโทษนะคะ หรือบอกลักษณะนะคะ อย่างเช่นเอม mi abuelo mi abuelo siempre นะคะ mi abuelo ก็คือปู่ปู่หรือปู่หรืออ่าตาของฉันนะคะ siempre siempre คือตลอดนะคะ está นะ está de buen humor นะคะ อารมณ์ดีนะคะ está de está de buen humor buen แปลว่าดีนะคะ humor แปลว่าอารมณ์นะคะ está de buen humor นะคะ อารมณ์ดีตลอดเลย หรือว่า la chica la chica นะคะอ่าอ่าผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เนี่ย que está de pie นะคะ que está de pie หมายถึงว่า la chica que está de pie คนไหนล่ะ มันอาจจะมีคนถามว่าผู้หญิงคนไหนล่ะ อ๋อ คนนั้นไง คนที่ยืนอยู่ está de pie นะคะ está de pie หมายถึงยืนนะคะ คำนี้จะใช้คำกับ está แล้วก็ de แล้วก็ pie นะคะเอการใช้ en นะคะ การใช้ en en จะแปลว่าที่ใช่ไหมคะ ที่ก็จะใช้บอกใช้บอกอ่า lugar นะคะ lugar หรือ posición นะคะ ก็คือสถานที่หรือที่อยู่นะคะ อย่างเช่นว่า vivo en Madrid vivo en Madrid ฉันอาศัยอยู่ที่มาดริดนะคะ หรือว่าใช้บอก medio transporte ก็คือว่าใช้บอกยานพาหนะนะคะ ว่าใช้ใช้ขึ้นยานพาหนะอะไรนะคะ อย่างเช่นว่า A todos los días นะคะ todos los días ทุกๆวันเนี่ย ฉันไปทำงาน voy a trabajar en tren นะคะ en tren นะคะ ใช้บอกว่ายานใช้ยานพาหนะอันไหนนะคะ en tren ก็คือไปด้วยรถไฟนั่นเองนะคะ หรือใช้บอกเวลานะคะ อย่างเช่น en en อันนี้ en mil novecientos mil การอ่านการอ่านเเขาเรียกว่าอะไรอ่านปีของภาษาสเปนนะคะ ก็จะอ่านเป็นปีนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อย่างนี้นะคะ ก็จะอ่านเป็น mil novecientos cuarenta y cinco mil novecientos cuarenta y cinco นะคะ ในปีสองเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย terminó terminó มาจากกริยา terminar นะคะ ก็เป็นอดีตที่อยู่ใน indefinido ใช่ไหมคะ in indefi Terminado นะคะที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ Terminó la Segunda Guerra Mundial นะคะก็คือสงครามโลกสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ หรือว่าใช้บอกอช่วงเวลา en otoño นะคะ otoño ก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ caen caen นะคะ caen ก็คือมาจากกริยา caer นะคะ caen las hojas de los árboles นะคะก็คือ las hojas ก็คือเป็นใบใช่ไหมคะใบใบ árboles ก็คือต้นไม้นั่นเองนะคะก็คือใบไม้ก็จะร่วงลงมานะคะประมาณนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับสามคำบุพบทสามคำนี้นะคะอย่างคำสั่งนะคะคำสั่งเขาบอกว่า complete con las preposiciones a de แล้วก็ en นะคะ complete มาจากกริยา completar นะคะแต่อยู่ในรูป imperativo นะคะ imperativo ที่มีประธานนะคะตัวที่โดนสั่งก็คือเป็นคุณนะคะ usted นะคะ มาดูตัวอย่างข้อสองนะคะว่า เอ๊ะ ว่าจะเติมอะไรนะคะ le นะคะ le เป็นกรรมนะคะกรรมที่เป็นคนนะคะ le he le he comprado ฉันซื้อนะคะฉันซื้อของขวัญนะคะ un regalo ของขวัญนะคะ mi marido mi marido ก็คือสามีของฉันเองนะคะสามีของฉันเองฉันซื้อของขวัญให้สามีของฉันนะคะความหมายนี้เราจะเติมอะไรคะคำนี้นะคะเป็นกรรมใช่ไหมคะเป็นกรรมเป็นกรรมเราก็ต้องเติมคำไหนคะ a นะคะ a นะคะ Le he comprado un, re, un regalo a mi marido. Le he comprado un regalo, un regalo a mi marido นะคะก็ฉันซื้อฉันซื้อของขวัญนะคะให้สามีของฉันนะคะ ข้อสามนะคะ Hoy Hoy วันนี้นะคะวันนี้นะคะ he visto มาอีกแล้วนะคะอดีตที่เพิ่งเสร็จนะคะ he visto Fran Fran คนนี้เป็นคนนะคะเป็นชื่อคนแล้วก็ calle ก็คือถนนนะคะแสดงว่าฉันวันเนี้ยวันเนี้ยฉันเห็นฟรานฟรานที่ถนนนะคะเราจะเติมคำไหนคะฟรานก็คือฉันถูกฉันเห็นใช่ไหมเป็นกรรมอีกแล้วนะคะกรรมก็ใช้ a ใช่ไหมคะเขาใช้ใช้ a la calle ที่ถนนถนนก็เป็นสถานที่ใช่ไหมคะสถานที่เราก็ใช้คำว่า en นะคะ en Hoy he visto a Fran en la calle. Hoy he visto a Fran en la calle นะคะ ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ A ถามว่า ¿Qué hora abren el banco? ¿Qué hora abren el banco? นะคะจะถามว่าถามเวลาไหนนะคะอ่า banco เนี่ยก็คือธนาคารใช่ไหมคะ ธนาคารจะเปิดเวลาไหนนะคะ ใช้คำอะไรคะ อันนี้เราคุ้นเคยกันนะคะ ใช้บอกเวลาก็ใช้ a นะคะ a qué hora นะคะ a qué hora นะคะ Creo que creo que บอกเวลาอีกแล้วนะคะ a las ocho y media นะคะ ข้อห้านะคะ ข้อห้า esta esta falda esta falda falda แปลว่ากระโปรงนะคะ อัน algodón นะคะ algodón ก็คือผ้าฝ้ายเนาะฝ้าย me gusta más นะคะ me gusta นะคะ มันทำให้ฉันชอบมากกว่านะคะ me gusta más หมายถึงว่ากระโปรงตัวเนี้ย esta falda กระโปรงตัวเนี้ยที่ทำมาจากที่ทำมาจากที่เป็นผ้าฝ้ายอะที่เป็นผ้าฝ้ายอะ me gusta más ฉันชอบมากกว่า แสดงอะไรคะทำมาจากก็คือทำมาจากมาจาก material นะคะทำมาจากอะไรนะคะ ก็ใช้คำว่า de นะคะ de esta fal esta falda de algodón me gusta más นะคะ ข้อ หก ค่ะ El verano pasado el verano pasado ก็คือ verano คือหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนปีที่แล้วนะคะ เอ fuimos พวกเราไปนะคะ พวกเราไปไหนคะ ไปไหนคะ บอกจุดหมายปลายทางเพื่อนๆ บอกจุดหมายปลายทางไปลอนเดรสใช่ไหมไปลอนดอน จะใช้คำอะไรคะ ใช้คำว่า a ใช่ไหมจุดหมายปลายทางนะคะ En verano pasado fuimos a Londres นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆคำสามคำนี้ไม่ได้ยุ่งยากและทำให้สับสนเลยนะคะ ลองก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะ การใช้คำบุพบท a de แล้วก็ en นะคะ ลองหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอที่ลองทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ